สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆนะครับ 5 ประตูทรงนิยมนะครับกับรุ่นนี้ครับ Ford Fiesta นะครับปี 2011 มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใช้งานแค่ 150,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ 143,000 บาทนะครับ ดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่ที่คลอง 3 ธัญบุรี ใครที่กำลังหารถทรงนี้ใช้งานนะครับ Ford Fiesta คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เกียร์ก็เพิ่งเคลมมาจากศูนย์ Ford เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ Ford Fiesta 5 ประตู 1.6 Auto หัวฉีดนะครับ ปี 2011 ครับ รถสวยสภาพเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ โทรได้เลยครับ รถอยู่ที่คลอง 3 ธัญบุรี แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านได้เลยครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้ครับ รถสวยสภาพดีครับ สีโทนนี้โทนขาวก็ต้องบอกว่ายุคที่นิยมสุดๆแล้วครับ สีนี้ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีสันนี่เต็มร้อยได้เลยครับ ริ้วรอยแทบจะไม่มีไม่เห็นเลยครับ ขัดเคลือบไว้ให้สมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเกียร์ก็เคลมมาจากศูนย์เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ 143,000 บาทนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ สอบถามได้เลย ไปลองขับดูได้เลยครับ อยู่บ้านใกล้ก็ถ้าชอบพร้อมจบจริงๆนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ หรือแม้กระทั่งไกลๆไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ หน้าเดิมหลังเดิม 5 ประตูทรงนี้นะครับ สุดฮิตสุดนิยมนะครับ รถสวยสภาพดีงามไม่มีชนหนักตัดต่อมือเดียวป้ายแดงนะครับ สติกเกอร์เพจอยู่ครบครับ ยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆครับ ปี 2020 ดอกลึกมากครับ รถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เป็นรถสายจอดนะครับ ตั้งแต่ปี 2011 นะครับ จนปัจจุบันดูดอกยางได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆงามๆนะครับ ประตูหลังนะครับ เนียนๆครับ เบาะก็พับได้ครับ วางของใส่ของบรรทุกของได้พอประมาณนะครับ ก็เป็นรถขนาดกลางๆนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ สนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้ครับ บริการจัดส่งถึงบ้านนะครับ และน้องคนนี้ก็เช็ครถดีคัดรถสวยนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับ ถ้าท่านกำลังหา 5 ประตูนะครับสำหรับ Ford ราคานี้นะครับ ลองเทียบเคียงราคาตามเต็นท์ก็ได้นะครับ ก็จะเกินไปนี้อีก 4-5 หมื่นครับ ฉะนั้นใครที่มีเงินสดก็ได้เปรียบนะครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ คัดพิเศษนะครับ การันตีการจัดส่งการันตีสภาพแล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ สภาพโดยรวมคือสวยพร้อมใช้งาน ระบบภายในระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ กุญแจรีโมท 2 ดอกครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ใช้งานได้เลยครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าลองตัดสินใจรีบพิจารณานะครับ รถสวยแบบนี้อาจจะจอดไม่นานแน่นอนนะครับ ลองชมเช็คดูได้ครับสำหรับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดเพี้ยนไปขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ที่แน่นอนคือคันนี้รถไม่มีชนหนักตัดต่อครับ เช็คและคัดมาแล้วครับ คัดแต่รถสวยๆมาส่งต่อนะครับ ใครที่ชอบโทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ รูปมีมาเยอะมากๆนะครับ ชมรูปต่อกันได้เลยครับ รถอยู่ที่คลอง3ธัญบุรีแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ 143,000 บาทครับ ขอบพระคุณครับ ชมรูปต่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับ